NATO เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด มึงเคยเห็นเพื่อนที่รวยล้นฟ้า แล้ววันหนึ่งเดินมาบอกมึงว่า เฮ้ย บ้านมึงสวยว่ะ กูขอซื้อต่อได้ปะ ไม่ขายเหรอ งั้นกูโกรธนะสัตว์ เรื่องนี้แม่งเกิดขึ้นจริงเว้ย ไม่ใช่ในหนังตลก แต่นี่คืออเมริกา ลูกพี่ใหญ่แห่ง NATO ที่อยากจะซื้อกรีนแลนด์จากเดนมาร์กเพื่อนร่วมแก๊งตัวเอง พอเขาไม่ขาย แม่งงอน ยกเลิกทริป แม่งด่าเขาว่าน่ารังเกียจ คำถามคือ NATO ที่บอกว่าเป็นพันธมิตร เป็นพี่น้องกัน จริง ๆ แล้วแม่งคืออะไรกันแน่ สมาคมพิทักษ์โลก หรือแค่แก๊งมาเฟียที่ใครใหญ่สุดคนนั้นกุมกฎ ย้อนกลับไปปี 1949 โลกแม่งเถื่อนกว่านี้เยอะ ฝั่งหนึ่งคือโซเวียต หมีขาวขี้โมโห ที่พร้อมจะตบทุกคนที่ไม่เชื่อฟัง อีกฝั่งคือยุโรปที่เพิ่งผ่านสงครามมา สภาพดูไม่ได้ บ้านพังเมืองเละ อเมริกาเลยเดินเข้ามาหล่อๆ วางปืนลงบนโต๊ะ แล้วบอกว่าพวกมึงมารวมแก๊งกับกู ชื่อว่า NATO กฎมีข้อเดียว Article 5 ใครแตะต้องเพื่อนกูคนไหน เท่ากับแตะพวกกูทั้งแก๊ง ฟังดูเท่ใช่ไหม เหมือนอัศวินขี่ม้าขาว แต่ความจริงคือมันคือการจ่ายค่าคุ้มครองเว้ย ยุโรปยอมเป็นลูกน้องเพื่อแลกกับความปลอดภัย แลกกับการไม่ต้องโดนหมีตบ แต่อเมริกาได้อะไร ได้อำนาจ ได้ฐานทัพ ได้สิทธิ์ที่จะชี้นิ้วสั่งใครก็ได้ในยุโรป ตัดภาพมาที่ปัจจุบันทำไมต้องกรีนแลนด์ มันไม่ใช่แค่ก้อนน้ำแข็งเว้ย แต่มันคือเรือบรรทุกเครื่องบินที่จมไม่ได้ ใครคุมตรงนี้ได้ก็คุมประตูบ้านรัสเซียได้ อเมริกามองกรีนแลนด์ด้วยสายตาพ่อค้า กูอยากได้ กูมีเงิน กูจะซื้อ แต่ลืมไปว่าเดนมาร์กที่เป็นเจ้าของกรีนแลนด์เนี่ย คือสมาชิก NATO ร่วมก่อตั้งเว้ย เป็นเพื่อนที่ร่วมรบกันมา ความย้อนแย้งแม่งอยู่ตรงนี้ NATO ถูกสร้างมาเพื่อปกป้องสมาชิกจากการรุกราน แต่คนที่จะรุกรานด้วยเงิน ดันเป็นหัวหน้าแก๊งซะเอง เดนมาร์กบอก เฮ้ย เราไม่ใช่สินค้า เราเป็นคน อเมริกาสวนกลับ มึงอย่าเรื่องมาก กูจ่ายไหว นี่คือสันดานดิบของโลกความจริงสัสๆในสายตามหาอำนาจ พันธมิตรมีค่าเท่ากับผลประโยชน์ ถ้าวันไหนผลประโยชน์มันหอมหวานกว่ามิตรภาพ เพื่อนก็คือเหยื่อดีๆ นี่เอง และถ้ามึงคิดว่านี่คือครั้งแรก มึงคิดผิด ประวัติศาสตร์แม่งซ้ำรอยเสมอ ย้อนกลับไปปี 1956 วิกฤตการณ์คลองสุเอซ ตอนนั้นอังกฤษกับฝรั่งเศส เบอร์ 2 และ 3 ในแก๊ง NATO โดนอียิปต์ยึดคลองสุเอซสองชาตินี้เลยจับมือกับอิสราเอล บุกยึดคืน กะว่าจะโชว์เก๋าซะหน่อย แต่รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ลูกพี่ใหญ่อเมริกา แทนที่จะช่วยเพื่อน กลับบอกว่าพวกมึงหยุดเดี๋ยวนี้ถ้าไม่หยุดรบ กูจะถล่มค่าเงินปอนด์ของอังกฤษให้พังพินาศ เชี่ย มึงฟังไม่ผิด อเมริกาขู่จะทำลายเศรษฐกิจเพื่อนตัวเอง เพื่อรักษาสมดุลอำนาจกับโซเวียตในตอนนั้น สุดท้ายอังกฤษกับฝรั่งเศสก็ต้องถอยทัพกลับบ้านแบบหมาหงอย เสียหน้า เสียศักดิ์ศรี และได้เรียนรู้ความจริงที่เจ็บปวดว่า In NATO, some are more equal than others. ใน NATO บางคนเท่าเทียมกว่าคนอื่น กลับมาที่เรื่องกรีนแลนด์ สุดท้ายดีลนี้ก็ล่ม ทรัมป์ไม่ได้ซื้อ แต่รอยร้าวมันเกิดขึ้นแล้ว มันตอกย้ำว่าในเวทีโลกไม่มีคำว่าไว้ใจ100%เนโตวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องทหาร แต่มันคือเกมการเมือง รัสเซียจ้องจะเจาะยาง จีนจ้องจะซื้อกิจการ ส่วนอเมริกาก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แล้วประเทศเล็กๆ จะทำยังไงวะ จะออกจากแก๊งเหรอ ออกไปก็โดนหมาป่ารุมทึ้ง จะอยู่ต่อก็ต้องคอยรองรับอารมณ์ลูกพี่ มันคือสภาวะกลืนเลือดที่ต้องยอมเจ็บตัวเพื่อแลกกับลมหายใจ มึงอาจจะถามว่าแล้วจะทนอยู่กันไปทำไมวะสัตว์ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ คำตอบแม่งโคตรเรียว เพราะโลกข้างนอกนั้นมันหนาวเหน็บกว่านี้เยอะ การมีเพื่อนที่บางครั้งก็เห็นแก่ตัว ยังดีกว่าต้องยืนสู้อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางฝูงนักล่า เรื่องนี้ไม่ได้สอนให้เรารัก NATO หรือเกลียดอเมริกา แต่มันสอนให้เรารู้จักราคาของความอยู่รอด บางครั้งเราต้องยอมก้มหัวให้คนที่เกลียด เพื่อรักษาบ้านให้คนที่เรารัก เราต้องยอมเปื้อนโคลน ยอมโดนดูถูก เพื่อให้แน่ใจว่าพรุ่งนี้เช้า ประเทศของเราจะยังมีชื่ออยู่บนแผนที่โลก โลกแม่งไม่ได้สวยหรู มันเทา มันสกปรก และมันโหดร้าย แต่ตราบใดที่เรายังยืนหยัดและรู้ทันเกมของมัน ต่อให้เป็นมหาอำนาจแน่ไหน ก็พรากจิตวิญญาณของเราไปไม่ได้ จำไว้ ในเกมแห่งอำนาจ ผู้ที่อยู่รอดไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่คือผู้ที่ยอมเจ็บปวดได้มากที่สุด เพื่อรักษาสิ่งสำคัญที่สุดเอาไว้ นั่นแหละคือของจริง มึงคิดว่าเรื่องจบแค่ดีลล่มใช่ไหม ผิดถนัดสัตว์ เพราะล่าสุดเดนมาร์กแม่งทำสิ่งที่โลกต้องขนลุก พวกเขาไปขุดเอากฎเหล็กสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ออกมาใช้ มันคือกฎแอนตี้นาซีที่ร่างขึ้นในยุคกษัตริย์เฟรเดริกที่ 9 บทเรียนเลือดจากปี 1940 ที่ตอนนั้นเดนมาร์กแตกพ่ายให้นาซี เพราะมัวแต่รอคำสั่งจากนายพลที่เมืองหลวง กฎนี้สั่งชัดเลย ถ้าเห็นผู้รุกรานเหยียบแผ่นดิน ให้ทหารหน้างานสวนกลับด้วยกระสุนจริงทันที ไม่ต้องรอสายตรงจากรัฐบาล ไม่ต้องเช็คข่าว เชี่ย นี่มันโหมดพร้อมรบเต็มพิกัด แต่ตลกร้ายที่ขำไม่ออกคืออะไรรู้ไหม เดนมาร์กไม่ได้งัดกฎนี้มาใช้เพราะกลัวปูติน ไม่ได้กลัวรัสเซีย แต่เขากำลังกลัวอเมริกาเว้ย ในยุคทรัมป์ 2.0 ที่กำลังจะมาถึง ความบ้าอำนาจแม่งทวีคูณ อเมริกาต้องการทรัพยากร ต้องการคุมอาร์กติก ต้องการฐานทัพเพิ่ม และถ้าเงินซื้อไม่ได้ ประวัติศาสตร์บอกเราว่าอเมริกาจะใช้อะไร ถูกต้องแล้วกำลังไงละสัตว์ เดนมาร์กมองออกแล้วว่าเพื่อนรักคนนี้ วันหนึ่งมันอาจจะถอดหน้ากากผู้ดี แล้วใส่หน้ากากโจรมาปล้นบ้านกูเมื่อไหร่ก็ได้ การขุดกฎนี้ขึ้นมา คือการตะโกนใส่หน้าอเมริกาว่า มึงอย่าลองของกูเอาจริง งานนี้ทำเอา NATO วงแตก เพราะหลักการของแก๊งคือรวมตัวกันต้านศัตรูภายนอก แต่ถ้าวันหนึ่งพี่ใหญ่ของแก๊งกลายเป็นภัยคุกคามซะเอง แล้ว NATO จะมีไว้ทำเหี้ยอะไรวะ พันธมิตรยุโรปกำลัง panic สัสๆตลอด 70 ปี อเมริกากรอกหูพวกเราทุกวันว่าระวังรัสเซียนะเว้ย ระวังหมีขาวนะเว้ย พวกเราก็เชื่อ จ่ายเงินซื้ออาวุธอเมริกา สร้างกำแพงกั้นรัสเซีย แต่บทสรุปของเรื่องนี้แม่งคือพล็อตหักมุมระดับออสการ์ ในวันที่ภัยมาถึงตัวจริง ๆ ปืนของยุโรปกลับต้องหันปากกระบอกไปหาวอชิงตันดีซี นี่คือความชิบหายวายป่วงของโลกยุคใหม่ ยุคที่คำว่ามิตรแท้ไม่มีอยู่จริง ยุคที่คนถือมีดแทงข้างหลังเรา คือคนที่กอดคอเราแน่นที่สุด กรีนแลนด์ประกาศลั่น not for sale แต่ถ้าอเมริกาตอบกลับว่า then we take it งั้นกูยึดนะ วันนั้นละมึงเอ้ย จะเป็นวันที่โลกได้เห็นสงครามที่บัดซบที่สุด สงครามที่คนในครอบครัวฆ่ากันเอง สงครามที่เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ว่า บางครั้งปีศาจที่เราตามล่า แม่งก็คือเทพเจ้าที่เรากราบไหว้มาทั้งชีวิตนั่นแหละสัตว์ Trust no one อย่าไว้ใจใครหน้าไหนทั้งนั้น สัตว์โลกเอ้ย